嗯，这这白了。嗯，我是这。哦，我用它崩了。妈妈，妈妈，妈妈，妈妈。啊，对吧？
ก็สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ
那，
วันนี้ก็พาเมียกับลูกสาวมา
嗯，
เบิ่งเขาหนาหรือว่ามาใส่เบ็ดเนาะ
哦妈，叫妈妈，叫妈妈，
มาใส่เบ็ดหาปลาอยู่
个谁？
อยู่นาเนาะ
还太多啊。
แต่นาตัวนี้มันบ่มีน้ำเขาก็เลยใส่เบ็ดอยู่ห้อยตัวนี้เนาะมาห้อยตัวน้อยๆตัวนี้เนาะ
嗯，他我个能装哈。
จากไปเยอะนะน้องๆก็เจ้าเปิ้นไหนตัวว่า จนเจนแต่เลี่ยเลยตัวใช้เลี่ยเอานอนเลี่ยชุมได้เลยจ้ะ เดี๋ยวไปตัว จนเจใช้ประมาณเจ เป็นตัวใช้เลี่ยอย่าง เราสิไปเบิ่งห้อยที่นะ เราจะใส่เบ็ดเนาะ ตรงนี้ ปลาก้างก็มี ปลาดุกก็มีเนาะตัวนี้ มีลายตัวนี้ ตัวนี้เอียงก็มีปลาเอียงหรือว่าปลาไหลก็มีเนาะตัวนี้ ปลาดุกนี่มีมีลายเนาะปลาดุก เอาสีใส่เบ็ดเนาะ ฝนบ่ตกเขาบ่มีน้ำน้ำบ่มีน้ำเลย
จุ๊บปะจุ๊บปะ อืม อืมอืม
นี่เบิ่งสิพาไปเบิ่ง นี่
ไม่รู้
ปีนี้บ่มีน้ำเลย จะคงเยอะ chỉ nó đủ chỉ chỉ là na chỉ đủ chỉ ba chỉ chỉ mất đê lia chỉ mất đê thì chỉ cho yo tàu mà nó là chỉ tàu nè
เราก็มอง
ปีนี้ก็สิบ่ได้เขากินแล้วปีนี้ปีไก่บ่ได้เกี่ยวนะเขาตัวนี้ ปีไก่ก็บ่ได้เกี่ยว ปีนี้คือสิบ่ได้เกี่ยวเลยปีนี้ ช่วงตาเราสิไล่ไหลนะจะพูดอย่างนั้นไปจะเรียนขวาที่สิไล่ไหล อืม
อืม โอ้ sao lắm rồi. Ừ. Ừ.
Ừ. Để cho ít cha hả? Hả? Ừ. Có lửa, từ.
ประมาณนี้นะ
Từ.
นี่ประมาณนี้นะ ตัวนี้จะเป็นไซส์เดียวนะตัวนี้ ก็จะมันตัวล็อกที่กันเจตัวนี้ อันนี้ใส่คาถาก่อนจึงได้ตัวใหญ่เนาะ เนื้อติเบก็
À.
เดี๋ยวสิมายามเนาะ พอได้กินบ่เนาะเอาสิ ถ้าว่าได้เขาจะเอามาย่างกินแล้วมาบางปิ้งกินเนาะ
Thì là hả?
ตะวัน ตะวันลองกินเบิ้ง กินมะขามเบิ้ง
Ừ. Ừ.
นะ
Thì đó phó tí phó phó cả.
ปากกา
Ừ, này khá lắm rồi, giữ đuôi nó,
แซดบ่ แซดบ่
giữ đuôi.
ส้มบ่ส้มอ๋อ น้อยๆไปก่อน ไปไป เบิ่งตัว ไปยามเทื่อที่สองนะ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ดึงแล้ว เห็นบ่ ปลาก้างนะ ตัวนี้
Wow, có cho lấy tôi phần chè ơ. Wow. Con cho lấy tôi phần chè ơ.
Ừ.
Cho. Nó có cái phần chè.
Ok.
Wow.
Ừ. Bàn chiếu. ตัวนี้ปลากั้ง
Ui.
<laughs>
Nó thành cao mà anh có chỉ chỉ tới tao tè thành cao mà.
Cho tao nó.
Ừ, anh là gì sao?
Ừ.
Nhớ luôn.
ไปอาจจะไปยามเทือที่สองนะหมูชัวตัวที่อ๋อนะ rồi thì ô thương lộ đấy sauนาทีแล้วนะ อู้ ปลาดุกว่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่
Ô, lấy tụi phần
ตัวโหลหิว
tụi tôi đâu. Wow. Wow, lo tết tiêu rồi. <laughs> Ô, lo tết tiêu, lo tết tiêu.
ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะตัวนี้
Ô. Kia mò, có thể, ô.
อืม
Có lo tụi bà chế lo tết tiêu.
ส่วนตัวนี้ก็พอกินละตัวซอกก่อมีฉันหน่อยช็อตเตะเนาะ
Có bao nhiêu? Phó bà kinh.
ต่อตัวมันจะต่อจีนเนาะ ส่วนตัวนี้ก็พอกินแล้วนะ เอา ใส่ดังไฟนะก็ยัง กิน
Sao có sao có mình thay. Chốt tèo, tụi nó lo phải chốt tèo. Ừ, chú chỉ chơi, đi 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 đi. Ừ. Ủa?
ไอ้ สองตัว
Ta phải chỉ bản chế nó mà. Ừ. Tôi lấy bản chế. Ừ. Chỉ lấy tao đi các cụ này phó, có chỗ bên nó không?
โอ้ นี่จะเขียวไม่ชอบ ตัวแม่น้องจอนจีนี่ดอกคอยอ่ะ อากาศมันร้อนเนาะ โอ้สุกแล้ว ปากของเราเนาะ ตัวจีน่าเสียนะ กายจะรู้แล้วก็ติดตัวปะก็ติดล้อกายยังเจอก่อนนะ
โอ้
โอเค
โอ้เสียงจะกัดชับเลย ตากูกู ว้าว กัดชับปะ
ตัวนี้ตัวปลาก้างนะ ตัวนี้เป็นปลาดุกไง ปลาก้าไม่ใช่ น่าปลาก้า อืมอาจจะไป
แม่ แม่แม่อ้วน
อืม เขาใส่น้ำเนาะ <laughs> กูกูเลยเนาะมานอกจากหมอ เจ ได้นอนละละเชียนอนส่งกัน เจเกาจีมากาชับเลยนะจะพวกนี้นะ มาพี่น้องเนาะมากินนำกันเนาะ
แมวกันเนาะแมวกันเนาะ อุ้ย
รอหน่อยจอไม่เพิ่งเยอะเราเป้เฉยนอมา
ไม่อยู่ปะจ้ะ
เป็นเจียวแก่
ฮะ ก็บอกฉันเนาะก็บอกน้องจืนเจ๋
ลงซินบึงเนาะ
แม่อุ้ยเอาหน้า
อ
ก็จ้าจี
ืม
ปากกาเจน่ะ
อืม
มาพี่น้องเนาะมากินนำกันเนาะ
อืม
กินข้าว
มา
กินข้าวแรงนะ
น่ะไม่ใส่น่ะล่ะ น่ะ อ่ะ ปากกา
ปลากั้งอันนี้ตัวนี้จะจะกดเดาเลยปลาคอ อืม
Cô cháu, chỉ có bọn nó,
Ừ.
có nó cô cháu nhìn gì
Ừ.
nó chế hay ạ? Cô cháu nhìn gì ấy? Ừ. Ừ. Ô, tao bảo nó cá thịt tè. Chế, chế ở từ bà nó. Ừ. Ô, cá chấp bà.
Anh cứ thích chúa à?
อืม
Nè. Ừ. Nó cá ừ.
À.
Ờ, con. Ừ, cá bà. Ừ.
โอ้โหอืม
Ừ. Ừ.
หาไม่ชัวร์
Mấy mà cho. Dụ, cô cô không?
อืมเนี่ยนะตัวใช้เรียตัวตัวตรงเจนะนอต่อเต้หาลงเออต่อเต้อ่าหาเรียนะมา
Ừ.
ลาเชียเทก็เชียชับเลย
Ừ.
Nó bé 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 gì mồ à?
Ừ, bé bé thì lia mà.
Bé bé gì nữa?
พี่น้องเนาะยามนี้
Ừ.
อากาศมันร้อนนะก็เลยมาเบิ่งเขานาแล้วก็มาใส่เบ็ดป่าเนาะ
Anh đi chờ bé gì hưa à?
Ừ.
อืม
Thế lá sao nó mà. Nó cá thịt tiêu họ cô đi xí. Ta luôn.
เส้นบอตะบันแซ่บนะ
À.
อากาศอ่ะnó sẽ sẽ
Có chú nó tẻ.
Nó ta học.
tao của nó
Nhưng mà có chú nó nó tẻ.
อืม
À, lên lá chưa? Ừ, cá thịt tê, có cá nó tụi bắt chan hết cá.
อืม mới đẻ hả bạn?
Ừ.
Đẻ. Các bảo đẻ.
Ừ. Nào lắm. Ồ, có cá. Ồ.
เข้าเราไปนอนฮะ
Có trái chuyện rau nó hay nó?
ไปมาแล้ว
Nó.
เออไปยังหมดเจอเนาะมา
Bên tay đó là. Bên tay á.
เราตัวจะแต่มามาไป
Cái chuyện nó thì chị hảo nó hảo nè. Cái quán thì chị hảo.
ไป
Thế.
กลับบ้านเนาะ ประมาณ ใส่เบ็ดหาปลาได้ สองสามสามชั่วโมงแล้วนะ
Bye bye.
อาจจะกลับบ้านตะบ้างไป
ไป
เออไปเลย
Có phải có tay là không có.
ไป ปัวซะ
Có gì cho nó sao là?
โอ้ ไปแล้วลืมใส่เกิบเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ ตะเวนก็ใกล้ตกดินแล้ว โอ้โย อย่า
Ô, ô, bóng xuống liều nào mà.
ไม่เอาเราก็มาจ้ะ
Nè, papa phải tay vào hết chị bóng.
ไป
Mà papa phải.
ไอ้ยะ
แต่ว่าไม่ฟังอ่ะ
กาประมาณนี้นะ กาสวยกดไลค์กดเซหรือว่ากดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจว่าเพื่อ ตะวันเนาะตะวันเนาะ ขอบใจนะมา
โอเค
กดไลค์กดเซ
Yeah, โอเค
กดติดตามเด้อเนาะ
โอเค
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย